คนสิตื่นอยู่เพราะฉันบ่ค่อยไลฟ์เฟซบุ๊ก
อ่าคนเข้ามาแล้วครับผมสวัสดีครับ
ทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่สนามบิน
ใช่ครับผมสนามบินนะครับ
ขอนแก่น ถาน้องยูริน้ำนเด้อ
<laughs> เพิ่งไปทำภารกิจมาครับผมมื้อนี้
บักหลาไปสอบมาแล้วทุกคน
แม่นครับ
รอยูริด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
ตัดผมแล้วคือเป็นจอยๆ
<laughs> มันอันนี้น้ำทรงผมครับ
<laughs> ตำนานแต่งหน้าสนามบินค่ะ ตำนานแต่งหน้าอยู่สนามบินทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ฉันรู้แล้วฉันจะเปลี่ยนแชมพูสระผมให้เธอ
เหมือนมื้อนี้มันจำเป็นครับผมก็เลยได้ใช้อันอันใหม่ครับผมแต่ว่าซุเทื่อผมใช้อีกอันหนึ่งครับ
เดี๋ยวฉันจะลองเปลี่ยนให้
ได้ครับ มันหัวมันเร็วพร้อมนะครับ
จะได้หัวเออใช่จะได้แบบหนังศีรษะไม่มันเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินขอนแก่นแม่ขวัญแต่งหน้าสนามบินค่ะแม่
ใช่ ผู้ใดไปมีตติ้งกะคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผม
<laughs> ตัดผมแล้วใช่แล้ว
ใช่ครับผมตัดผมแล้วครับ
ลงเครื่องดอนเมืองค่ะแล้วก็ไปงานเลยเพราะงานอยู่ใกล้ๆดอนเมืองขึ้นเครื่องตอนห้าโมงครึ่งไปถึงหกโมงครึ่งไปถึงงานประมาณทุ่มหนึ่งเปลี่ยนชุดร่วมงานเลยค่ะอันนี้คือแพลนที่วางไว้เด้อทุกคน ผมทรงนี้คือเด็กหน่อยแต่ทรงผมนี่โดยแม่พรทุกคน
แม่นครับ ซุเทื่อ อั่น แม่สิตัดให้ทุกทรงเลยครับผมทุกตอนเลย
แล้วคือเก่งแถแล้วเลี่ยนบอกยูดู
แม่นครับ
เอาเลิศจังเลยอ่ะ
เพิ่นไปเรียนมาเพิ่นตัดผมให้ อั่น แต่น้อยน้อยเลยครับ
ฉันไปเลี่ยนก่อนเลือดใจตาเต้ฝันมา
<laughs> ได้ครับ
อยากได้บัตรฟรีค่ะลองเช็คดูในบ้านแต่ละบ้านนะน่าจะมีบัตรฟรี
บ่ไป
<laughs> รอในกลุ่มแล้วไปจ้าบัตรฟรีจากแม่ขวัญเอาเลือดแถะน่ารักมาก สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนไปเจอกันนะเรามีนัดกันวันนี้เป็น meeting แรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเด้อมาพอหนากันทุกคน ทุกคนเลยนะคะมาพอกันเด้อค่ะ เราจะได้ใกล้ชิดแม่พรเรียนมาเพื่อตัดผมให้บักหลาน่ารักใช่ ทุกคนยูริสั่งตำนานอีกแล้วถ้าเบิงมืออื่นเดี๋ยวไม่แซมเสี่ยวบินค่าจอดรถให้ให้เบิง <laughs> ชั่วโมงจักบาทเนี่ยหรอ ชั่วโมงละยี่สิบ พี่บูสวัสดีค่ะ
ต่อคิวได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
มาค่ะ
เพราะว่ามาหน้าเพราะว่านามาหน้าสดเหมือนกัน
<laughs> ได้เลย
สวยใสค่ะ ถ้าเอากระเป๋าไปเก็บอยู่มาหันเอากระเป๋ามาเพื่อ แล้วแล้วนี่ข้างในไม่มีใส่อะไรนะไม่ใส่อะไรเอ้ย
นี่ดิของหนูเอาใส่อะเอาลูกกระเป๋าแม่แซมก็ได้มันจังมันหนัก
ไม่
แม่แซมเอาใส่
เฮ้ยเฮ้ยเกินเจ็ดไหมอ่ะได้อยู่หรอก
เขาไม่ช่าง
ทำทาบ่หนักก็เพียงดอก
เขาบ่สร้างแล้วได้อยู่
เขาก็สั่ง ทำไมไม่มีอะไร มีแค่นี้เสื้อผ้าก็ไม่มี นี่แหละไม่ยอมที่สนามบิน นั่งไงแม่ ที่มันยองมันอะไรอยู่เลยนี่
รอในกลุ่มแล้วน่ารักจังเลย พี่ลักกี้มาแหม่หัวเมืองฟังอันอุบลท่าราชธานีพี่วันสวัสดีค่ะ
เอาแม่เอาแม่อะไรเดีย
ไลไลเฟซบุ๊กครั้งแรก
ว่าบอกว่า แม่ รู้สึกสวยแม่ใส่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะของไอ้บ้าง
ดมแขนน้อยนั่นเด้ออัน มาคู่กันโชคฉันเนี่ยฉันโอนมาไล่ เสื้อ
แม่แซมก็พันดิ เฮ้ยมันแซ่บเสียแปดร้อยโอนห้าบาท
ตัดผมแล้วเหรอลูกใช่ครับผม มันยาวมากครับผมเลยขออนุญาตตัดก่อน
อุ้ยไหนชิ้นดอก ดูดิ ไปดูเปลี่ยนเสือเนาะ
เป็นเฮสุดใหม่ดิ
เขาต้องเปลี่ยนเสือ
เออ มาอยู่บนแน่จ้า พี่แขสอบเสร็จแล้วกันนะ
เอออันนี้มาไล่แดนเซอร์ อันนี้ของบ้านแค่
ฉันเมื่อยซื้อบ้านให้โอ้ ทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะทันกันไหม <laughs> เจ้าน่ะล่ะพี่ลักกี้กับพี่วันน่ะเด้อ โอเค เดี๋ยวเติมปากทุกคนใกล้เสร็จแล้วชิวๆน่ารักไปพบปะแม่ๆวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
เสด็จเปลี่ยนเบอร์แป้งก็เบอร์ cushion ให้บักลาเลยเดี๋ยวทุกคนพวาน นั่งขาวขึ้น
กุจันผมยังใส่เบอร์สามอยู่ครับ <laughs> อันแบบ ใส่แล้วมันก็อันนี้นิดนึงอยู่ครับ
ยูริมาเร็วใช่แล้วทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้เรามีนัดกันนะทุกคนเริ่มลงทะเบียนประมาณหกโมงหกโมงครึ่งเข้างานแล้วก็กิจกรรมน่าจะเริ่มประมาณช่วงทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะทุกคน แต่งโทนเขียวแนมก่อนหรอทำข้อสอบได้ไหมบอกหน่อย
ทำได้ครับผมทำทำได้แต่ว่าอาจจะบ่ถนัดคณิตซื่อๆครับ
สอบอีกทีคือ
เดือนหน้าครับผม
เดือนหน้าแม่พรมาด้วยค่ะแม่พรกับจูมงมาด้วยนะคะ
เดือนหน้า ใช่ครับผมขึ้นเครื่องครั้งแรกนะครับผม
หล่อแล้วทุกคนสมวัยไม่ได้แต่งเยอะงาน meeting นะคะทุกคน เป็น feel ดาราเพราะเขาเป็นดาราพันหนึ่ง โอเค
ครับ
เอ็ดแล้วตัดผมแล้วอีหลีทุกคน เอามาเปลี่ยนมาทั้งนี้เหมือนที่ต้องขนาดทั้งนี้
โอเค
สอบลูกชายอยู่เหมือดมือบักหลาสอบ
แม่นครับผม
เดี๋ยวนี้ไข้แล้วทุกคนนั่งอัปเดตโซเชียลให้เราได้หูว่านั่งเฮ็ดอหย่างแน่ตะกี้มิดซีรีอยู่
สอบ
เราบอกหลานในกลุ่มแล้วพี่ยุพาบอกน่ารักมากเลย
ครับขอบคุณครับ
แม่พรมาด้วยค่ะแม่พรกับจุมงมาด้วยนะคะ รับ walk in ยี่สิบที่นั่ง มาได้เด้อ walk in หนางานยี่สิบที่นั่งสองโต๊ะมาได้เลย มามวนมาจอยกันบ่ฮู้ว่าจะเป็นงาน meeting หรือว่าเป็นงาน mom meeting fan meeting หรือ mom meeting บู
<laughs>
เครื่องดื่มบอดจัดเต็มแห้ง สวัสดีค่ะแม่ ได้เก็บหน่อยๆเนี่ย รอในกลุ่มแล้วพี่โสภณีบอกขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราขึ้นเครื่องเราขึ้นเครื่องประมาณช่วงห้าโมงนะคะทุกคน น้องทำผมทรงนี้หล่อจังเป็นเด็กหน่อยทุกคนน่ารัก
แม่นครับ
อืม <laughs> งานโอเวอร์ใช่พี่แหม่ม พี่สุรีรัตน์สวัสดีค่ะ เอาพี่บุญ มาสวัสดีอย่างอยืนนี่
สวัสดีแล้วนะครับ
<laughs> รอในกลุ่มแล้วพี่อนุมนบอก
ครับขอบคุณนะครับ
มาพอกันเด้อทุกคน
เราในกลุ่มแล้วขอบคุณครับผมสำหรับผู้ใดที่บ่ได้ไปกับเบิ่งทางออนไลน์เด้อครับผมเบิ่งทางออนไลน์เอานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
เครื่องประทันได้ออกกับแตงมันอยู่นั่นแหละฉันว่า เธอกินข้าวหรือยังยูริลูก
กินแล้วครับ ผม
พี่
อันกินกับอ่า ไก่อันนั้น
เมื่อวานเธอแสบอันแกงน้ำใหม่บอ
แซ่บอยู่ครับ
เธอแสบอยู่ดิ แม่ก็มากินเนี่ยมันแรงแสบอยู่
<laughs> กับอันป่นปลาเข็งครับ
เออ เป็นเหตุใหม่ๆสนอ
แม่นครับ
หรือเราไม่ได้กินนานวะยูริ
<laughs>
ไม่ได้กินแต่อย่างบัว <laughs> ลูกซ้ายเบิ่งเด็กลงมันบอพี่นาง รออยู่ที่ผ่านหน้าจอแล้วลูกถึงดอนเมือง นั่งวินเลยจ้า หนูว่าจะนั่งอันนั้นน่ะที่เป็น ที่เป็นรถรถเช่าเลยอ่ะที่ได้ไม่ต้องไปรอแท็กซี่ไม่ต้องรอแก๊ป แม่มือนี่ห้องหามโจกตากันเด้อ ทุกคนวันพรุ่งนี้ยูริมีคอนเสิร์ต แบบน่ารักกับพี่ทีเล็กด้วยนะ
ใช่ครับผม
เป็นคอนเสิร์ตพี่ทีเล็กแล้วก็มีรับเชิญยูริแบบแป๊บแป๊บ อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อมีบัตรกลุ่มปิดพร้อมเตรียมตัว
แม่นครับผม
แม่สู่เด้อ
ผมเบิ่งแต่อ้ายเพิ่นร้องตั้งแต่ผมอยู่มหนึ่งครับผมบ่เคยคาดคิดว่าผมสิได้ร้องคู่กับเพิ่น นะครับเราติดตามได้เลยนะครับมื้ออื่นยี่สิบห้านี้ที่ฟินคลับนะครับ ฟินคลับขอนแก่นนะครับผมน้องยูริกับพี่ทีเล็กนะครับ ทรงผมนี้ก็เท่มาจบก็เท่เหมือนกันขอบคุณครับผม ผมมันมักทรงนี้นะครับผมมักทรงนี้แต่ว่ามันบ่มีเวลาไปตัดจักเทื่อมันเลยยาวขนาดนั้นครับ แต่งหน้าแล้วคือผู้รอแท้ของมันอ๋อแต่ตอนบ่แต่งบ่อันมันมีบ่ครับ บ่ได้ตัดครับเซ็ตครับ
ไม่ได้ตัดเซ็ต ตัวขายกลุ่มปิดขออีกแล้วพี่ลักกี้ซื้อเลยวันวันนี้ก็กลุ่มปิดวันพรุ่งนี้ก็กลุ่มปิดที่ฟินคลับนะ
ใช่ครับ
สู่เด้อทุกคน
รีบไปแสดงที่ไหนแม่ก็ตามไปทุกที่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แม่จะต้องเดินไปซื้อมามาแล้วแม่ว่าแม่
อันนี้ลิปมันคือลิปอหย่างครับผมผมแม่นครับผมว่า
อะไรนี่บอก ของบ๊อบบี้บาวเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
ครับผม
แม่เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกอ่ะแม่ไปเอาให้แม่บอกอยู่ดีแล้วเด้แม่แม่ทักบอกพี่เขาอยู่เคาน์เตอร์ไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปเอา
อืมครับ
มันดีมันบอก
แม่นครับมันนั่น
เออ
โลดสีมันเบิ่งเข้ากล้องมันแม่นครับ
มันพอดีในชีวิตประจำวันใด
แม่นครับ
เห็นไหมได้ยินไหมแม่ ลูกชายสิไปซื้อลิปสติกแล้วแม่แซมสั่งมาให้แล้วเด้อลิปสติก ระวังปวดคอเด้อหมดแรง เธอเห็นมาไล่เธอไป
เสร็จแล้วก็
มันบ่ได้เอิดมามาไล่เดี๋ยวมันคือป่ายกีฬาสีเดียวนั่นนะ มันเป็นอะไร ไงแห้งขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยเราในกลุ่มแล้ว แม่ก็ใช้อันนี้ให้บอสมันถนอมริมฝีปากด้วย ยูริก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
นะครับ บ่แต่งก็รอ ครับขอบคุณครับ
แดงโจรขึ้นเครื่อง <laughs> เขายังไม่เรียกสักที แต่แต่งมันอยู่จังสันล่ะ <laughs> แม่ซื้อไว้ตอนบอกลาอะไรอยู่เกาหลี
อืมครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
หมดสิทธิ์ลาค่ะ พรุ่งนี้ซื้อใหม่ค่ะวันนี้เรียบร้อยแล้วอุ้ยขนาดรักแท้ <laughs> ค่อยขายต่อบัตร เดินทางกลับขอนแก่นให้ปลอดภัยด้วยขอบคุณนะคะพี่แดง วัน <coughs> ขอบคุณค่ะแม่แหม่ม บ๊อบบี้บาวอ่าเดี๋ยวแม่แซมบอกค่ะ
ป๊าดแต่ว่าสีมันอันงามอีหลีครับผมผมทุกเที่ยผมหาซื้อมันสีแดงกว่านี้สีแดงแป๊ดไปเลยครับผม
มันเป็นรุ่นนี้ทุกคนมันเป็น มันเป็นตัวนี้ของบ๊อบบี้บาวนะคะเป็น lip tint ของของบ๊อบบี้บาวเบอร์หกหนึ่งเก้าแบรัสเบอร์รี่นะคะนี่ เห็นบอกเห็นบอก แบรัสเบอร์รี่หกหนึ่งเก้าค่ะ อันนี้เด้อ กลุ่มปิดมีแบบรายปีไหมพะนะ <laughs> พี่อูสวัสดีค่ะพี่สุริลาพี่อะไรวานสวัสดีทุกคนนะคะ จะได้ซื้อกลุ่มปิดอีกแล้วพรุ่งนี้ <laughs> น่ารักจังเลย จะตันหัวไม่ยฝ่ายแท้ ทุกคนเดี๋ยวให้ยูริไปเตรียมตัวก่อนนะเผื่อน้องได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันที่งาน meeting นะคะเราอย่าลืมนะคะมีงาน meeting ซื้อบัตรจองตั๋วทักเพจไปที่เพจค่ายเพลงได้เลยนะทุกคน พี่ฝ้ายขานซื้อดูพี่ฝ้ายสู้ <laughs> อุ้ยขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณดาวด้วยเอาขึ้นน่ารักแท้
ในเฟซมันมีจั่งซี้พร้อมนี่บ่ครับ
เฟซบุ๊กมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อ๋อน่ารักจังเลย พี่ลุงไพลินใช่ไหมคะ แม่นบอนี่แม่เส้นมันถือบอ สวัสดีค่ะพี่ชนิการสวัสดีทุกคนพี่พันพีชสวัสดีพรุ่งนี้กลุ่มปิดค่ะที่ฟินคลับนะคะ พี่สุเข้ากลุ่มทุกรอบพี่สุเลิศขอบคุณมากเลยค่ะพี่สุ ขึ้นเครื่องห้าโมงนะคะบินประมาณห้าโมงสิบห้าโดยประมาณก็จะถึงประมาณช่วงหกโมงกว่าละกะวรึสไปที่งานเลยทุกคน
เดี๋ยวผมไปของน้ำก่อนเด้อครับแป๊บนึง
โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวให้ลูกไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
ครับผม
มาไลฟ์ให้ชมบรรยากาศเฉยๆว่าถึงสนามบินแล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะอันนี้ยูริจูมงก็มาด้วยเลยนะคะ
สวัสดีครับ
อืม <coughs> โอเค พี่จำลงก่อนนะครับพี่โน้ตโทรมาพอดีทุกคน